เกมฟรีไฟท์กับจัสกอนนะครับเมื่อกี้เจ้าของร้านเริ่มก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเข้าเทิร์นจั่วใช่ไหม
เฮ้ยจ้าอีไอ้วิญญาณชุนโค
เฮ้ย
ชุนโค ไปละ
เฮ้ย
รัชองเกช
ว้าว ไปตั้งแต่แรกเลยเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยอาโทราไปแล้วให้ดอก
เข้ามา
เดี๋ยวน้องก็ชุบได้ เปิดอ่า
ไว้
น้องชาติหนึ่งเกตพี่เปิดสาม
หนึ่งเกตนะครับ
โอ้ยที่ผ่านนะ
เออเดี๋ยวขอดูนิดนึง
ไม่ตายนะ
อ่า มีมีโอกาสตายอยู่พี่
อ๋อ ต้องสแปมดี
อ๋อไม่ใช่ไม่ตาย
นี่แล้วกัน
ปึ๊บ
อุ๊ย
โอ้โหครบเลย
เอ้ย
เริ่มเริ่มเริ่ม
เอาเลยครับ
แลกเหรอแลกเปล่าแลกเปล่า
เอ้ย
ตีละเกชาร์จเกส
ล่าง เฮ้ย
อุ้ยใบแล้วอีกทีนึง
แลกเปล่า
ผ่านเลย
เอ่อสองใบนะ
เฮ้ยนี่กูสแปมท่าเดียวเหรอ
ก็กูกดเป็นท่าเดียวตอนเล่นตัวนี้ไปก่อน
draw ว้าว ใช่ draw
เฮ้ยไม่ถึงเหรอ
มือหรือเกตครับ มือหรือเกต
ไม่ถึงด้วยแหละเออ
ถ้าถึงไม่น่าตายนะเพราะมันต่อคอมโบเยอะแล้ว
มือแล้วกันนะ มือแล้วกันลองดู
ลงต่อให้ลงต่อให้
โอเค
คำนวณภาพไปที่
ลงครับ เทคครับ
ขยายได้ยาว
ขึ้นเทคชุบ
ไม่ทำอะไร
ชุนโค ชุนโค
เทคเมื่อลง ทิ้งมือหนึ่ง
เดี๋ยวจะบอกเป็นสามเมตรเลยพี่ถ้าปกติมันจะเล่นกันสามเมตรอะ
หา ไซส์สามอาโทรา
อะไร
ไอแมตช์ที่ต้องชนะในหนึ่งแมตช์อะพี่ปกติมันจะเล่นกันสามเมตรไง
อ๋อเยอะไปอะไม่ต้องหรอก
ขึ้น
โอเค
ทำอะไรไหม
ไม่ทำอะไรไป
เดี๋ยวตัวเพื่อนไปนะ
ไม่ระเบิดอะไรเหรอ ลดสองเกียร์โซล่านะ
เออ แล้วพี่ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ เอาเลย ไม่ทำ
จ่ายแค่หนึ่งเกียร์เท่านั้น
แล้วสองเกตเลยเหรอไอพี่มันโกงไหมไม้เหรอ
ใช่
กระโดดเตะ
สองโซ
กระโดดเตะ
ไอ้ยาอะไรนั้นเข้าโซ
แน่แน่แน่
ปล่อยมันไป ได้ครับ ชาร์จเกียร์แล้วก็นำเข้าโซ มอนเตอร์พิซึม
ตอนนี้ผมไปเข้าไงผมก็ไปแพ้ตอนเนี้ย
อีเทอร์ริง
อ่าเอาเอาเข้าโซใบไหนอะ
ไปไปสุดท้ายเมื่อกี้
แล้วพี่ทำอะไรบ้างอะดูดโซได้ไหม
เอาเอาจังหวะนี้แหละ
ได้ ดูได้
ดูดโซได้ด้วยเหรอ
ดูดูได้หมดไล่ยัสโซ
ให้มันลุกเร็วจังวะ
แน่นอนแน่นอนระบบพุ่งชนนี่
เกจัว อีเทอร์ริง
อีเทอร์ตี้ลิงไปได้เหรอ
ใช่
เอาเตรียมตัวไปจำตัวละครอะไรตรงนี้ได้ปะ
เทอร์ริงไปที่สองยัสโซเกจัว
ได้ได้
เออ น้องจำชื่อได้ปะ
อ่า
กูใช้ตัวเนี้ยเก็บอยู่
นี่นี่มัน มันเก็บแล้วก็ได้
สองเกจัวสอง
อืมอ่ามันต้องสู้กับเก่งกว่าคุณวะ
มันมันเก่งยังครับพี่
เอาคุณเอาไอ้นู่นของคุณมา ตัวที่คุณเอาของผมไปอะ
เราจะบูทเกจัว
ไอ้ยาไม่ได้ฝึกแล้วตัวนั้น
เอาไม่เล่นแล้วเหรอ
มัน
อืม
อะไรคุณอาคุมาเหรอ
อืมใช่ต้อง
ถอดโซ
ต้องคลิก
่ ถอดเป็นไอ้เขียวเปิดสามนำลงไปขึ้นมือที่แล้วเขาเกียร
ไม่ได้หรอกคือถ้าเอซี แต่
โอ้โหแต่ละใบนอกขึ้นมือที่แล้วเขาเกียร
ก็นี่โอเคอ่าพี่เลื่อนไป control แล้วก็กด X
อืมถอดโซ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เข้ามาทำอะไรได้พี่
อืมเจ้าก็เอาตัวเล็กก่อนนะตี
ตีถึงแล้วเหรอ
สองพันนะมีแค่สองพันได้ๆคนเรา
อ่ะอ่ะแสก
เฮ้ยตัวผิดตัว
เฮ้ยทำไม่ได้อะ
ชก
แสกเกไลจู
ทำไมต่อไหม
อุ้ยท่าเจ้าก่อ
สองคีย์ยิงสองไลท์ระเบิดด้วยเบสเซ็ต
ยิงสองไลท์งั้นเหรอ
ระเบิดเบสเซ็ตให้ด้วยครับ
มาครับ
ใช่แต่ก่อนเคยโดน
ถอดได้ไหม
หนึ่งใบเป็น
ถอดใบหนึ่งให้ยิงแค่ไลท์เดียว
มันมันถือว่าขึ้นเทคไปแล้วเปล่า
ไม่ได้ดิน้องต้องเรียง พอน้องเชนพี่ก็เชนไง
พี่ผัก
มันเป็นเหตุแยกไว้
มันไม่ใช่ยิงตึ๊บตึ๊บนี่น้องบอกเอง มันไม่ใช่ยิงตึ๊บตึ๊บเลย
แล้วไป
โดนยิงหนึ่งไลท์
ระเบิด
ถอดหนึ่ง
ก็สองสาสองคีแล้วก็สองคียิงอีกหนึ่ง
กี่คิ หนึ่งหนึ่งสอง
เอาละใช่ต้องต่อคอมโบเลย
หนึ่งคี
แน่นอน
อุ้ยหนึ่งหนึ่งสอง
ผ่านเถอะ
เข้าเดินจู
ยากแล้วไอ้เหี้ยไม่ไม่มีท่าติดขาเลย
เอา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 ทำไมมันเหนียวครับ
ผักผักเอาไอ้เหี้ยผักไปออก
เหมือนในวัตถุของกองนะ
รักสองเกจ
เอ้ย ง่ายจังครับ
โอ้คอมโบเกินคอมโบเกิน
รักสองเกจอ่าต้องลงด้านนี้เนาะ ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
แล้วทอยทำอะไรอ่ะ
ชาร์จเกจชาร์จสองจวนหนึ่ง เกจแบบนี้ขอลงตัวแบบเบิ่มๆได้เลยไหม
เอ้าไปโดน
แล้วแต่แล้วแต่
มี barrier ตรงไหนบ้างไม่รู้
ตัวกลางตัวเดียว
ก็
จริงเหรอ
ไม่จริง
แต่มอนของทั้งสองฝ่ายไม่โดนเด้ง
โอ้ตกเกินตกเกิน
ขอบคุณไม่ใช่พี่นะ
ยังกี้มีไอเด้งด้วยเหรอวะ
ทั้งสองฝ่าย
ไอ้เหี้ยครับ
เผื่อคุณใส่แกมบิดมายกวอร์ดอะไรอย่างงี้ไม่ยก
เดี๋ยวเส้นก่อน
อ่ะ ยิงได้ไหม
ได้
อันซ่า
ทำลายตรงกลางนะพี่
แซงเกส
ครับ
ได้ระเบิดได้จั่ว
อ่าจ่ายหนึ่ง gauge อ่า พี่ได้จั่วหนึ่งใบ
อีสเดไล
เฮ้ย ถอด soul ทุกใบได้นี่หว่า
ใช่ โซก็มีอยู่สามใบอ่ะ
เอ้ยโทรมีอยู่สามใบเอาถอด soul ดีกว่า เอากลับมา
เฮ้ย
แต่พี่ก็ต้องทำลายอยู่ดีนะ
ก็ตอนพี่แล้วนะผมโอเวอร์โทรเปลี่ยนร่าง
โอเค คุณต้องคุณใหม่ใช่ไหม
ใช่เป็น
เฮ้ย ในระหว่าง Attack Phase เปล่า ไม่เชื่อดูก่อนอ่าน
ในเทิร์น
ไม่รู้อ่านอ่านอ่าน
ในเทิร์นคู่แข่ง
ในระหว่าง Attack Phase คู่แข่ง
ก่อน
หยอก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 
อย่าเลีย
อย่านี่เดี๋ยวนี้เขาอ่านชื่อสกิลโทล่าผิดด้วยเหรอ
เยอะแยะ
จาเลส
เล็บเลยผมให้แค่เนี้ยตัวที่สามนะ
อ่าไซส์ก่อนพี่
โดนนกต่อยขา
ไซส์เลย
เอา
เอาใส่ออกไปด้วย
ตัวที่สามเราใส่เกิน
แล้วแค่นั้น แค่นั้นพอ
อ๋อแล้วคุณบ้าไหมเอานี่
เอ้ยเจงเจงตอนประกาศเอ็กตอนประกาศเอ็ก
ไหนแล้วมึงเชียร์หน้าไหมกูประกาศได้เมื่อกี้
แล้วพี่ตอนลง
ใช่ต่อลงไม่มีเคาน์เตอร์ลอยนะ
มันมีเปล่า
ไม่มีไม่ให้ด้วยเดี๋ยวให้เด็กตอบจังหวะประกาศเอ็กน้องเชนแล้วพี่ได้ขุดแล้วไม่รู้แหละ
ไอ้ยา ไอ้ยา
ไอ้ยา
ยังไงกูก็ลงไม่ได้
เออให้ขุดไปให้ขุดไป
แล้วลงไม่ได้ด้วย
ให้ไป ลงไม่ได้ไม่ลงนี่
แล้วจะตีเพื่อนอนอยู่อย่างนี้
ไอ้ยา
ไม่รู้
ตัวที่อะไหรเมื่อกี้
สามแล้ว
พอดีเป๊ะ
พอดีไปคิดด้วยนะ
อะไรที่ติ
ตายกู
โดนพอดีเป๊ะ
อ่าให้ใช้ให้ใช้ไม่กูทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วผมชอบกอตรงนี้แหละ
แล้วอะไรอะไร
ฆ่าต่อแล้วลากต่อแล้ว
เหลี่ยมเนี่ยแหละ
แล้วตัวเมตาดิตอนนี้
เฮ้ยคิดมากไปเอง
เรื่องจริง
อ่าอ่าทิ้งทิ้งมือ
ให้ผมทิ้งมืออีก
ครับผม
แต่เราไม่กล้ามาสู้ผม
มัน
เฮ้ย
เราเล่นโคตรยากเลย
ทิ้งโล่ให้ก็ได้ ไม่ต้อง
อ่
จั่ว
ใช้หรอก
าทำอะไรว่าจั่วสองนะ
สองใบ
เอ้ยคุณต่อยหนัก
ลงไม่ได้
อ่ะ
เกินจน
ลงไม่ได้ไม่ให้ลง
แปะ
ลงไม่ได้เลย
มันยังจะมี
เอาผ่าน
มา
เฮ้ยใจเย็นตอน final
โอ้
ไปแล้วมา
ระเบิดเอเวเซตให้หน่อย
ระเบิดได้ปืนดูดูง่ายขายก่อนดูง่ายขายก่อนอยู่ๆคุณมา
อ่าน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 
บอกแล้วตัวเมตา
จ่ายหนึ่งเกตเรามีพิซซ่อยู่บนสนามถูกต้อง จนจบ turn โอเค จนจบ turn การ์ดทุกใบลบ
ไม่ไม่ไม่คนเลือกไม่เลือก skill นั้นเลือกระเบิด
ถอด
มาตาท้าย
ได้
อะไรวะถอด soul การ์ดหนึ่งใบในสนามระเบิดตรงไหนไม่เห็นมีเลย
แล้วระเบิดการ์ดนั้นเนาะ
โดนผมลูกผมแน่
มันแยกกันไม่ต้องถอดกันเลยระเบิด
อ๋อถอด soul การ์ดหนึ่งใบและทำลายการ์ดนั้น
เอาจริงแล้วนะ
ใช่
ไม่มี soul ทำลายได้ไหม
เอ้ยระเบิดนี่ไม่รู้ไม่สนระเบิด
อย่าเอาจริงแล้วนะ
ไม่ไม่
การ์ด
เออเอาจริงแล้วนะ
ได้ถือว่าผิดกฎไม่ให้
เฮ้ยผิดกฎอะไรระเบิดทิ้งไป
ผมขอสองศูนย์
ระเบิดนี้
เฮ้ยไม่จำเป็นต้องระเบิดมัน
จากตรงนี้
อะไรผมแต่ได้มันมีระเบิด
ผ่าน turn ไหม
ผ่านเลยกูทำอะไรได้แล้วล่ะ
คุณ
draw โห charge and draw อืม
ก่อนคงเปล่า
ไอ้เขียว
โอ้คุณเจอจูเลียผมนี่ผมเตะล่างแล้ว
ใบที่หนึ่งนะ
ทิ้งมือสุดเครื่องป้องกัน
ไอ้ยา คุณจะบทขยี้ผมเหรอ
ก่อนโกงโกง
ใช่ผม
เป็นจูเลีย คุณจะไม่ให้ผมยิงจูเลียอีกแล้วเหรอ
ใช่ผมจะเตะดัดขาคุณ
ไม่นะอีเทอร์ลิงกูไปหมด deck แล้วเปล่า หมดเลยจริงด้วย
ใช้ขนาดนั้นให้มันเหลือ
ไอ้ยาคุณจะได้จูเลีย
อ่าไม่ให้แล้วนะ search อีเทอร์ติง
เออแล้วทีมสีมันต่างกัน
คุณประกาศแล้วอีเทอร์ติงไม่มีไม่ให้ search แล้ว
เฮ้ย แค่บอกหาเครื่องป้องกัน
ไม่ไม่ไม่มันต้องหา มันต้องประกาศอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้หาเครื่องป้องกันเทค
ทำไมเวลา drop แล้วคุณในหลุมคุณยังชี้อ่ะแล้วทำไมในในสนามคุณไม่ชี้
เฮ้ย
มันอยู่ในกองไม่ต้องชี้
คุณต้องชี้ดิ
เฮ้ย
มันเป็นเครื่องป้องกันเหมือนกัน
ต้องประกาศดิ
เฮ้ยประกาศหายร้อยนาที
อ่าไม่ให้เมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้หายร้อยนาที
อีเทอร์ติงมาก่อนเลยนะเมื่อกี้ในคลิปว่า
เบนแล้ว เบนแล้วเบนแล้วเบนแล้ว
เข้ามาชนะพี่ได้ไหม
เฮ้ยไอตัวที่ดีเป็นแค่สามพันยังไม่ต้องลิงก์มอนคู่เลยเหี้ยเตียลิงก์คู่กันก็ได้
โอเค เสียหนึ่งไว้อยู่ดีอะแล้ว
เฮ้ย
นี่แหละแผนเด็ด
นี่คุณต้องโกหกเหรอ
แผนเด็กของจริง
retire แม่งเลย
คุณไม่ คุณไม่เคยดูโซลิเตอร์อ่ะ คุณแบบไม่เคยชนะกระจับวิญญาณ
เอ้ยอะ
โอ้ไซส์หนึ่งไม่มีกันแล้ว
ประกาศคอ
แล้วขุดขึ้นไปเอง
ประกาศคอไซส์อะไรเมื่อกี้ประกาศคอไซส์อะไร
มันมาเข้าคอไซส์หนึ่งกันแล้ว
ไม่มีไม่มี
ไม่มีกูก็ลงตัวเดิมตาย
ไอ้ยา
เนี่ยคือคุณใช้ว่าวไปอ่ะ ใช้ว่าวไปอะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่ยา
สองคียิงหนึ่ง
กูพร้อม กูพร้อม retire แล้ว
ยิงหนึ่ง
ยิงเลยอ่า หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์อ่ะ เจ้าของร้านขอเริ่มก่อนครับผมเข้า turn จู
เฮ้ย มือมีร้อนแล้วครับ พร้อมแปะละ
อ่าเบอร์หนึ่งก่อนอย่าอย่าซาเวต
เฮ้ย
ไอ้ยใบนี้ไม่ใช่ ใบนี้ได้ โอ้โห ใบนี้ได้ถึงว่า
นั่งเปลี่ยนที่ไม่งั้น
รักสอง gauge รักสอง gauge
ต่อ
อีเทอร์ริงผม
ชาร์จหนึ่ง gauge สอง gauge หนึ่งยู
ใบที่สองแล้วนะใบที่สองแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่เอาทำมาดิทำมาสิ
ทอมัสซี่ด้วยนะ
ลงตัวชุบมา
this
มีให้เลือกดิสแบบหลากหลายมากมาย
ถ้าจะไม่ผิดเจ้าของร้านใช้กลุ่มที่อะไรไป
this
อ่าใช่
สองใบ
เอาโจทย์สองใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไอ
คู่แข่งดิสมือหนึ่งแล้วตัวนี้จุดสองง่ายเกินไปเปล่าครับ
เหลือตอนกลับแล้ว
รู้รู้สึกว่าพี่เปลี่ยนกลับแล้ว
คุณก็ต้องง่ายมั่งแหละคุณเล่นจะเอาทุกอย่างเลยเหรอเอาเริ่มเข้า
ไม่เหลือกลับแล้วเห็นแล้วก็กลับไว้หาได้
battle
ไม่เดี๋ยวลองดูแล้วก็รู้เองไอ้เหี้ยตาเวตาแหลมากไอ้เปรต
ตีละ gauge ชาร์จ gauge ผ่าน turn
เออมีกัปตันบราซิลก็เนี่ย
Draw
เออไม่ต้องสอนกูกูเล่นเป็นไอ้เหี้ยสอนกูเฉยรีบ
ชาร์จ
ไอ้ยาแล้วแผงหลังเราจะต่อยกันแล้ว
เฮ้ยใจเย็นครับคนเรา
ไอ้ยาโหจัง
ชาร์จเกียร์เซิร์ชปีซึม
เฮ้ยเฮ้ยโปรเทคมาครับเนี่ย
เสือได้เหรอ
ได้อยู่แล้วมันง่าย
เฮ้ย
นะโอโรเทคเลยอะ
perfect กู โอ้โหนี่ไงโดนเกียร์ปุ่ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกบ
ไอ้ยาถึงกับแหลกเลยอะ
ก่อนจะชนะสองศูนย์เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
หากใครไม่ทราบว่าก่อนเป็นใครนะครับ แชมป์ซีดภาคใต
ห้มายถึงพี่ป้องแน่ ๆ เลยครับ ลง
แล้วเขาหมายถึงไอ้ดิว
ทิ้ง
ใช่
หาปีซึม
ยิงได้เปล่าตอนนี้ยิงได้เปล่า
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ยิงไหมยิงไหมยิงไหม
แล้วพรุ่งนี้มาร้านปะ
จะเก็บไว้ถอดโซ่หรือว่าจะเก็บไว้ยิงแค่นั้นแหละคนเราอยู่แค่นั้นเลยนิดเดียวนิดเดียว
อะไรพี่ มา
ให้ก็ได้
ไม่ถอดโซ่ไม่เอาไว้ถอดโซ่เหรอ
เฮ้ยสกิปไอ้เหี้ยแรงมาก
พี่ว่าพี่ว่าเกรดหนึ่งน้องฟาร์มได้
ไอ้พี่ไปดูฉากสาวๆหน่อยเหรอ
ไม่พูดตรง
ไม่ไม่สนกูสู้ห้าตัวอยู่
ฮ่าฮ่าแต่ตอนไม่มีเกตแล้วสกเกตแล้วยังไงล่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
พี่พี่ห้าตัวเองพี่
นะแม่งกัปตันมาเวลคอมโบเดียวตายห่าหมดแล้ว
อืมใบฟาร์มไปตอนนั้นหมดเลยครับ
ไอ้ยาอุดรถไปอีกแล้ว
ไอ้ยามันลุมด้วย
ฮ่าเอาอีเทอริงกับไอ้นี้เข้าโซ
เข้าโซได้กันเหรอ
แน่นอนเบ็ดแล้ว
รองเท้าตียิงได้ไหมรองเท้าตียิงไม่ทางวัน
ตียิงได้
ถ้าจะตี
ใช่ถ้าจะตี แต่คือมันตีไม่ได้มันเอาไว้แท็บแบทแล้ว
อ๋อแต่ถ้าเกิดตีก็คือทำได้เหรอ
ได้
ไม่ธรรมดามา
ตีกลาง
ในในคอมพิว
ตีกลางเลยเหรอ
คือโซไม่มีอะไรเลยโซเน่าๆเลย
เปิดผมเนี่ยกลายซุปเปอร์ไซย่าเลย
อ่าสบายสบายเลย
โซเน่าๆเลย
ดูได้ไหมดูได้ไหม
ปล่อยเลยดูดเลยไม่มีอะไรซัดทิ้งได้เลย
ผมมันต้องไปตัดผมสั้นมาในเรื่อง
เอออย่างน้อยก็ความ
โซ
ใจ
แข็งนิดนึง
ไม่ตัดผมสั้นมันในเรื่องมันกูโคตร
เกทัส
คือยังไงแข่งมาอยู่ที่โอเวอร์เทิร์นเพนเทสองคี
แรงเลย
สับหนี
ดับเบิลสองคี
เพเทกันเหรอ
เพนเท
แล้วกูหนีเมื่อกี้
อ๋อระเบิดนี้แล้วไปสอง่คีแท็บยิงหนึ่งไลท์ลูกอโทล่า
ใช
ไม่รู้สึกฟีฟ่านี้มันมีภาคภาษาไทย
แถบยิงหนึ่งไลท์ลูกนาโทราด้วย
คือภาคนี้จริงมันมีภาคไทย
สองคี
ไม่รู้ผมไม่ได้ ที่ไม่เอาภาษาอะไรไม่อะไร
อีกข้างเล่น ๆ ไป ผ่านเถอะ
เฮ้ยตีข้างเลยเหรอ
แค่นี้ผ่านเถอะแล้วคนเราทำมาแค่นี้พอ
รอ ก่อนมันเกินไปนะบางอย่างอะ
เฮ้ย บอร์ดโล่งๆเกตโล่งๆ
แล้วเกินปีนี้
โซโล่งๆ บอกเกินไป
อร่อยเหาะหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
มีโดนจากระบบบล็อกอะ
ไม่นี่แหละ
ตอนใช้ดอเสร็จ
เก่งโคตรช้าเลยสัตว์
โคโช
เอาจำได้เหรอ
แน่นอน
ชัวร์นะชัวร์นะ
เดี๋ยวโดนลากแบบคอคอสทำยี่อะไรไม่ได้ เดี๋ยวนิ่งอีก เดี๋ยวนิ่ง ต้องเหลือโซไว้ก่อน เดี๋ยวนิ่ง เดี๋ยวนิ่ง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาตัวไหนขึ้นได้ก่อนหาบอร์ดดีกว่า
อืมตัวไซส์หนึ่งอะ
ไม่มีอะไรเลย เอาประกาศแถบประกาศแถบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่มีเกรดไม่มีเกรด
เดี๋ยวนะไซส์มีไหมวะ เดี๋ยวไซส์หนึ่งไม่มีอีกอ่าโอเค
ต่อตัวนั้นนะครับ target นะครับ target นะครับ
ใช่ แบบเมื่อกี้นะแต่ยังไม่มี
แล้วแล้วก็หลุดเดินครับลงมาชัดเกตแล้วก็จะร้อนดีครับแล้วลงอีกตัวหนึ่ง
เบิ่ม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 อะ
ให้ชัดเกตแน่นะให้ชัดเกตแน่นะ
ให้ชาร์จเกตให้ชาร์จเกตสบายสบายอุ้ย
เฮ้ยโทรเข้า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 ครับ
เฮ้ยทำ
ศูนย์สองเลย
ศูนย์สองคอสอเตอร์
นี้เลยเหรอ
call center แก๊ง
เก่งคอเซ็นเตอร์
call center นะครับ ออกคลิปแล้วแก๊ง
เก่งเวลา
call center ออกคลิปครับ
this
เฮ้ย ให้คู่แข่งดิสมือหนึ่งในจังหวะนี้
this
ลองอะไรวะกดจัดล่าง
เจ็บบทเกินดิสอาโทล่าไปเลย
อ่าไอ้ไอ้
แล้วได้จั่ว
ค่าย
ค่ายเกม
สองใบ
เดียวกัน
ค่ายเกมที่ทำพวกสปีดอะไรพวกนี้
อย่า
เชี่ยดิสมือหนึ่งเลยอะแม่งแข็งแกร่งอะ
อย่า
แข่งเก่งแล้ว
มือน้อยแล้วนี่
เกมนี้ดี
มือยังเหลือไม่ต้องมา
คนเรา
มือเหลือเท่าไหร่นะ
พูด
มาประมาณ
สองใบเท่านั้นเอง
สี่
เชื่อคือมือหมดนะทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ่า over turn มาทำอะไรนะ
ทิ้งมือหนึ่งไม่ออกจากสนามบวก defense ล้านหนึ่ง
ไม่แค่นั้นเลยเหรอ
นะ
ไม่ยิงไรเหรอ
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงคนเราคุยกันได้แค่นั้นเองทำไมต้องยิงกันด้วยวะ
ปั่น เก่งก็ซ้ำเลยที่
เอาจริง
ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวพี่ก็ไม่มีอะไรด้วยแหละ
มันดีตรงมันไม่ออกจากสนามอะ เพราะมันเอามาสู้กับลอตเวิร์ไงลอตเวิร์มันสั่งลง drop ไง ก็ไม่ออก
อ่าจนจบเทอร์นี้ Prism Dragon ทุกใบบนสนาม ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกออกจากสนามโดยความสามารถการ์ด
และ
คอส
คอร์สความสามารถการ์ด
ยังยัง ฮะ
ความสามารถคอร์สไม่ใช่ความสามารถการ์ด
อ๋อกดท่าถอยหลังติดได้ด้วย
ใช่คอคอสไม่ใช่ความสามารถการ์ดยังโดนยังก็ก็ยังมีทางโดนอยู่ แต่ว่า
ให้ double ดึง
อืม
เออ ก็มันก็จะให้เก่งรอบด้านก็เกินไปเปล่าวะเฮียแค่ชนะจากลอสได้ก็พอแล้วปะ
อะลักเกจ
เฮ้ยหนึ่ง gauge ส่งอะไรอีกใบหนึ่งอะ
อะไรอะ
มันรักแค่ gauge อย่างเดียวเลย
อ่ามันลากสองนี่ลากเกจหนึ่งมันจะจ่ายเกจเราหรือเกจเพื่อนแต่ลงไงให้สอง
ใช่ใจเกใจเกตเราหรือเพื่อนก็ได้รวมกันได้แค่สอง
อ๋อ
มีแค่เนี้ย
แค่นั้นเอง
กระจอกจัง
ผิดหวังนะ เฮ้ย
โอ้แม่งแต่มือเต็มเลย
ไอจังหวะนี้มีร่างใหม่อยู่ยิ้ม
เริ่ม
ตัว
หวานเลย
ไม่ทำอะไร
อันแนวอันล็อกไม่ได้แล้วก็ชนะได้บล็อก
อ่าตีข้างมันดูดไหม
อะมันแค่ว่าให้ข้างไม่ตายเฉย
อ่า
คือทั้งสนามจะไม่ไปไหน ถ้าเกิดผมประกาศ
เออรีวิว
ใช่ใช่
over turn
แบบเนี้ย
ทั้งสนามจะไม่ไปไหนยกเว้นเลือก
จริงเหรอ
ใช่
คอส
โหดจังไม่กูลิงก็ได้ปะ
อุ้ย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 
ยกเลิกโจมตีนำเข้า soul ได้ ride จั่ว
ไอ้ยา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 
เอาอะไรยังไม่ต้องจ่ายเกณฑ์เลยเหรอ
โล่เฉยพอ
ไม่กล้าแค่นอน
พลังอะไรตูดหมื่น
ต้นหมื่น
ตีข้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไปเลยตัวกระจอกปล่อยไป
ก็ อืมไม่ไปอยู่ดีไม่ใช่
ไม่เขายังไม่ประกาศ
ไม่ได้ไม่ได้ประกาศไง จะประกาศไปทำไมวะ
แล้วโซมีอะไรมาก
ห้ามดูดแล้ว ตอนนี้ไม่โดนดูด
ไม่โดนดูตอนประกาศเชมพี่ทำไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยคือเป็นแบบลอยตลอดเวลา ไม่โดนดูดโซ
เราจะ
เอาผ่านไป
คนผ่านเธอนะ
ไอ้เหี้ย
draw
รองเท้าใส่ทำไมเยอะแยะถอดมันก็ได้
แค่นั้นดอ อีเทอร์นิตี้ริงยัสโซเกจัว
ทำอะไรได้เหรอ
ลงไอ้เขียว ทิ้งไอ้เขียว
เสือไอ้เขียวอีกแล้ว
เสร็จเครื่องป้องกันหนึ่งใบ
อ๋อ
เครื่องป้องกัน
ชี้เป้าก่อนชี้เป้าก่อนเครื่องป้องกันอะไร
เครื่องป้องกันอะไรไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ต้องบอกก่อน
ผมดูผมดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างในกองผม
ไม่ได้ดูก่อนไม่ได้ดิ
ดูได้ดูได้ดิดูได้ดิคนเรา
ดูไม่ได
แล้วมันเป็นเค้รื่องป้องกัน เอาอีเทอร์นิตี้ริงก็ได้ เครื่องป้องกัน
รู้ว่ายังเหลือก็เอาเลยนะ
เอาดูก่อนต้องดูก่อน
อืม
ยัสโซเกจัว
เกโจจัว
ใบเดียวใบเดียวพอใบเดียวเฮ้ยสองเกจจัวสอง
โหดจังครับมือสาวว่าเหลือสองเมื่อกี้
สตาร์แจ็ค สตาร์แจ็คบูธได้เกียรติได้จั่ว
อ๋อเมื่อกี้
ถอด ถอดโซจะเกือก
เมื่อกี้ลืมไปน้องไม่มีเกรดใช่ไหมอะ
ใช่
มันโดนอ่ามันเอาลงดอกเออแต่ไม่เป็นไรช้าไปแล้ว
มา มาถึงอะไร
พี่ก็ลืมไป การไปนี้ถ้าเกิดมันไม่มีเกรดเหลืออ่าเอาการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบลงดอก
ก็ให้โซสักโซก็ได้
ไม่ต้องให้มันผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเขาหาว่าเอ้ยอะไรเจ้าของร้านผ่านไปแล้ว
เปิดสามหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้าเกต
ชอบกันโลก
เก่งไหมเปล่า tier หนึ่งของประเทศเปล่าเนี่ย
อุ้ย
สองเกตจสองอีกรอบ
วันเปอร์เซ็นต์เปล่าอ่านดูดิ
มันก็ skill ง่ายๆไม่ one per turn อยู่แล้วปะ
มีเคยมีฟอยล์ไหมใบนี้อยากให้ทำฟอยล์ใช่ไหม
ไม่เคยมีฟอยอย่าได้อย่าได้ครับอย่าได้
ขอฟอยล์หน่อยครับใบนี้ครับ ขอฟอยล์ครับ
ให้ผมทีครับให้ผมทีจั่วสองแบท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 
เราจะแพ้แล้ว
เชี่ยไม่
ก่อนจะแพ้แล้วไหม
กูนี่แหละ
เอา
ห้ามถอดโซ่ด้วยทำอะไรได้แล้วอะ
ยาแค่หนึ่งพันไอตี
เฮ้ย
เออ
อ่าไม่ย้อนเอาหนึ่งพันเองเหรอหมายถึงพี่ใช่ไหม
ใช่
เอ้ย
แล้วเราอ่อนเอ
ดูโซ่ได้ไหมดูโซ่ได้ไหม
ไม่โดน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 
อ่ะทำเลย
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ก่อนที่ยังมีโอกาส
ชุบใส่หนึ่ง
มีเส้นหนึ่งไหมวะ
แต่ไปที่เพิ่งลงหลุมไป
ลาเกช
เอาเลยครับหนึ่งเกตครับหนึ่งเกต
เป้าหายแล้ว
อุ้ยเป้าหายแล้ว ตีกลาง
เมื่อกี้พี่จ่ายอะไรเลย
พี่ไม่เหลือกี่บาท
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
อ่า ระเบิด
ยิงกี่ไร
เหลือกี่บาท
ระเบิด
ยิงเท่าไหร่ยิงเท่าไหร่ถามก่อน
ยิงสอง
ยิงอ่ะ
อ่า
ว่าในที่ผมเคยเห็นประมาณ
แต่พี่จะไม่โดน penetrate เพราะมันไม่มี
ผ่าน
penetrate
ก็น่าจะมีแล้ว
ใช่ ต่อให้มันมีก็ไม่โดนอยู่ดีอะพี่
ระเบิดระเบิดยิงสอง life ลุกจาก double attack ครับ
แรง เฮ้ยแคท
ยิงกี่ทีนะ อีกทีนึงนี่
สอง life สอง life
สองไลสองไลเลยเหรอ เดี๋ยวพี่ขอแป๊บนึง
ไม่ยิงทีละหนึ่งสองที
ความแล้วก็ต้องพูดหน่อย
อ่าใช่ยิงทีละหนึ่งสองที
อ๋อ
จิ้วจิ้วอ่ะจิ้วจิ้ว
จิ้วจิ้วเลยเหรอ
แล้วก็มีรองเท้าแท็บลุกมาจิ้วจิ้วได้อีกรอบ
โอ้โห เดี๋ยวนะหนึ่งโอ้โห ไม่พอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ก่อนตีไม่เชื่อหรอกแถบลูกอ่ะ
เอ้ยจ่ายหนึ่ง life
อ้าว ไม่มีตัวให้เห็น
ตายตา
ไม่ได้จั่ว
อ๋อ ได้สองเกตอยู่แล้ว
ใช่ได้สังเกตอยู่แล้ว
ก่อนชาร์จเกต
ไปพี่สุดไปสุดไป
พี่จ่ายอะไรยังครับ เมื่อกี้จ่ายไม่ได้ไม่จ่าย
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
จ่ายได้ไหม
ยังเปล่ายังเปล่า
อ่ะยังยังยัง
จ่ายอย่างไรด้วย
จ่ายได้ไหมอ่ะ
ยังครับยังครับยัง
ชัวร์นะชัวร์นะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ชัวร์พี่ห้าพี่ปา
จะสั่งตีแล้วจะทำอะไร
เกือบแถบลุกเลย
แบบลูกยิงหนึ่งไลท์แบบลูกโได้ด้วย
ต้องมีโซไหม
ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น
ทำมา
อะแถบยิงหนึ่งไลท์แบบไม่ต้องทำอะไรเลยยิงหนึ่ง
ให้มันจะจบไป
ยิงไหนเลยดิ
ไลท์ ยิงไลท์เฉยๆนี่
อันนี้คืออะไรไม่ได้นะ
ลด damage
อุ้ย
ไออ่า มันลดบอกว่าลดสองหน่วย แสดงว่าตอนนี้พี่ยังเหลือในสต็อกอีกหนึ่งหน่วย
ไม่ ไม่มีเลยครั้งต่อไปเฉย
เอาไหม
ยิงสองไลท์
ทำไมยิงสองไลท์อ่ะ
ยิงหนึ่งไว้สองครั้ง
สองทีอะหนึ่งไลท์สองครั้ง
หนึ่งไลท์สองที ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งโอ้โหเย็นเป็ดครั้งที่สองตาย
ระเบิดระเบิดก่อนระเบิดก่อนครั้งที่หนึ่งระเบิดก่อนครั้งที่สองยิงหนึ่งไลท์
กวนตีนเหรอ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็คนมาเพื่อน